มาแล้วครับ ขบวน 75 นะครับ วันนี้ช้าอยู่ 15 นาทีนะครับ กำลังจะผ่าน ซุ้มหนองบัว 1 หรือจะตัดยูดีทาวน์เช่นเคยครับ วันนี้มา ดูขบวน 75 ผ่านได้เลยนะครับ ขบวน 75 ขบวน 75 ช้า 15 นาทีเท่านั้นนะครับ แสงไฟโผล่มาแล้วนะ นู่นนะครับผม นู่น นู่น นู่นแสงไฟ ขบวน 75 ดูนะครับวันนี้ได้ THN หรือ NKF นะครับผม คันนำเป็น ช้าอยู่ 15 ปกติช้า 16 นะครับผมทำเวลาคืน ออกถนนใกล้ทำเวลาคืนนะผม THN ครับ 11 1132 ครับนำโดย THN 132 ไปแล้วครับขบวน 75 นะครับ ท้ายตามท้ายด้วย NKF 1249 นะครับผม จะถ่ายคลิปเลยฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ